สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างฟูแล่มพบแมนยูราคาบอลเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งควบลูกบอกเลยถ้าเกมนี้แมนยูยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้อีกก็คงมองว่าเป็นการเตะไล่โค้ชไปได้เลยนะครับแน่นอนว่าการแพ้รวดสองนัดซ้อนในสองรายการที่ลงเล่นด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามยิ่งตอกย้ำให้พวกเขาต้องตระหนักให้เยอะหากยังหวังจะกลับมาแกร่งอีกครั้งการเผชิญหน้ากับฟูแล่มเนี่ยก็ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้เท่านั้นจะว่าไปแล้วผลงานในลีกกับอันดับแปดในสภาพแบบนี้ก็ยังถือว่าพอหวังพึ่งได้นะครับเมื่อเทียบกับเจ้าถิ่นวันนี้ที่กำชัยเหนือเชฟยูเพียงแค่ครั้งเดียวตลอดห้าเกมลีกท้ายแมนยูเนี่ยก็ยังดูดีกว่าเยอะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่ออีกสักทีฟันธงจัดให้ปีศาจแดงแซงทางโค้งคู่ต่อมาเป็นศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีระหว่างอตาลันตาพบอินเตอร์มิลานราคาบอลเปิดมาที่อินเตอร์ต่อปอปออินเตอร์อาจจะมี head to head ที่ดีกว่าอตาลันตาในการเจอกันช่วงหลังนะครับแต่ต้องบอกว่าเกมนี้มาเยือนผิดเวลาเพราะเจ้าบ้านกลับมาระเบิดฟอร์มได้แล้วแถมได้เล่นในถิ่นตัวเองซึ่งสี่เกมแรกในลีกทำแต้มหลุดมือไปเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเกมรุกก็ดีนะครับและแนวรับก็ไม่เสียประตูเลยบอลเนี่ยดีมากๆเกมนี้รองเจ้าบ้านไปเลยนะครับไม่แพ้แน่นอนแถมมีลุ้นบทเอาชนะได้ด้วยฟันธงครับรองไปที่อตาลันตาต่อกันที่คู่สุดท้ายกับศึกลาลิก้าสเปนระหว่างเรอัลโซเซดาดพบบาร์เซโลนาราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่บาร์เซโลนาต่อปอปอเรอัลโซเซดาดภาพรวมยังไม่แย่นักนะครับหลังจากชนะถึงสามจากห้านัดที่ผ่านมาในลาลิก้าและแพ้ไปครั้งเดียวอีกทั้งเข้าวินในบ้านต่อเนื่องมาสี่นัดในลีกในยิงไปสิบสามประตูเสียแค่หกส่วนบาร์เซโลนาหากไม่นับแมตช์แพ้คาบ้านต่อเรอัลมาดริด หนึ่งสอง เนี่ยปรากฏว่าสิบเอ็ดแมตช์ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะถึงเก้านะครับยังไงก็ตามเนี่ยสถิตินอกบ้านก็ยังไม่เนียบเพราะเข้าวินไปเพียงแค่สองตลอดห้าเกมแรกของซีซั่นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับที่จะกลับออกมาพร้อมสามแต้มแต่ว่าแชมป์เก่าเนี่ยมักจะทำได้ดีเวลามาเยือนที่เวทีแห่งนี้หลังจากเก็บชัยออกมาถึงสี่จากห้าเกมล่าสุดดังนั้นด้วยความเก๋าบวกกับทางบอลที่เหนือกว่าของบาร์ซ่าเนี่ยน่าจะช่วยให้พวกเขาชนะออกมาแบบบุดบิดราคาปอปอวางบอลต่อดีกว่านะครับและถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต